ต่อมา frame ครับ จะอยู่ถัดมาจากในส่วนของตัว repeat ครับ เอาไว้ตีกรอบข้อความครับ แล้วใน frame ครับ จะมีในส่วนของการขีดเส้นใต้ข้อความที่พิมพ์ด้วยครับ อยู่ที่หน้าจอนะครับ ผมพิมพ์ข้อความนะครับ A C M ผมเลือกที่ frame นะครับ จะมี normal frame แล้วก็ underline normal คือไม่มีทั้งขีดเส้นใต้ แล้วก็กรอบครับ ผมเลือกที่ frame สังเกตที่มุมจอครับ ตรง frame นะครับ ตอนนี้เป็น no อยู่ พอเราเลือก frame ครับ จะเป็น F ผมกดสั่งครับ เห็นไหมครับคำว่า เอส ซี เอ็ม จะมีกรอบอยู่นะครับ ซูมเข้าไปดูครับ ต่อมาครับ เข้าไปที่เฟรมใหม่ครับ ผมจะขีดเส้นใต้ข้อความ เอส ซี เอ็ม ครับ กด Enter ครับ จะขึ้นว่า L นะครับ หรือว่า line นะครับ ผมกด print ครับเห็นไหมครับ จะเป็นการขีดเส้นใต้แล้วนะครับ